สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ ปั้ม ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับ กินไฟไม่เยอะครับตัวนี้ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างดี ใช้ทนครับ ผมใช้มา คือคุ้มค่ากับราคาที่ซื้อมาครับ ใช้สำหรับผมเอามาใช้ในงานผมก็จะ สำหรับดูดน้ำหมุนเวียนในบ่อระหว่างบ่อ บ่อที่หนึ่งกับบ่อที่สองหมุนขึ้นแล้วก็ไหลกลับมา บ่อเดิม ผมก็ใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด ท่อประปา เจาะรูแล้วก็ติดตั้งปั๊ม แล้วก็ป้องกัน ฝุ่นป้องกันอะไรเข้าปั๊มแค่นั้นนะแล้วก็เดินท่อ จากบ่อที่หนึ่ง ให้หมุนขึ้นมา ดูดน้ำหมุนขึ้นมาที่บ่อที่สอง บ่อที่สองผมเพิ่งทำเสร็จประมาณสามเดือน ก็ มีที่ระบายน้ำออก ระบายน้ำลงไปในบ่อที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมจะทำเป็น ที่น้ำล้นออกมา ให้สำหรับพืชสวน ใน โอกาสต่อไป แล้วก็น้ำที่ล้น ทางท่อนะครับก็จะกลับมาที่บ่อที่หนึ่งเหมือนเดิม ในบ่อที่หนึ่งก็จะเป็นพวกหอย ส่วนบ่อที่สองผมจะเลี้ยงเป็นพวก ปลานะครับในบ่อที่หนึ่งก็จะมี ทางน้ำล้นออกเช่นกันนะฮะก็ออกมา สำหรับพืช ในสวน ในโอกาสต่อไปแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ ผมใช้ไฟจาก โซลาร์เซลล์ต้องการที่จะในการสูบน้ำ หมุนเวียนน้ำในบ่อแล้วก็ต้องการที่จะใช้ในเรื่องของแสงสว่าง ให้กับบ่อในช่วงหัวค่ำ ใน คลิปต่อไปเดี๋ยวลงให้ดูแล้วกันนะครับจะแนะนำเลยครับปั๊มตัวนี้ใช้ดีนะครับ สนใจสินค้าสั่งได้ตาม Shopee ตาม Lazada ก็มี หรือสนใจสินค้าของผมก็ติดต่อได้ครับ ขอบคุณสำหรับรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ